สวัสดีครับ ที่ว่าท่านอนันต์ อัศวโภคินพูดความจริงหรือไม่ ไม่ใช่เรื่องการเมือง ไม่ใช่เรื่องศาสนานะครับ แต่พูดถึงภาวะตลาดอสังหาริมทรัพย์ครับ
ขอทราบเกี่ยวกับภาพรวมอสังหาปีนี้ค่ะ เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าปีนี้ยังไม่ค่อยจะฟื้นเท่าไหร่อะค่ะ
ปีนี้ยังไม่ค่อยจะฟื้นเท่าไหร่ อย่างนั้นถ้าพี่กระชับคำถามสั้นๆว่าตกลงอสังหาปีนี้ฟื้นไม่ฟื้น ปีนี้หกสิบครับ
คือผมผมคิดว่าตอบยากนะครับ เนื่องจากว่าพอเราตอบว่า กระแสหลักบอกว่ามันไม่ดีไม่ฟื้น แต่ว่าทุกคนในที่นี้โตหมดทุกคน มันก็ตอบยากนะครับ คุณโด่งปีแล้วก็กำไรมากสุด ปีแล้วบริษัทแลนด์ก็กำไรสูงสุด ปีนี้ก็จะกำไร มากที่สุดตั้งแต่ตั้งบริษัทมาอีก นะครับ คุณกอล์ฟทั้งสองท่านก็กำไรมากขึ้นทั้งหมด
แต่ความจริงนะครับ ตอนนี้อัตราการเปิดตัวโครงการใหม่ก็ลดลง แสดงว่าคงจะขายไม่ค่อยได้หรือไม่ค่อยเปิด อัตราการซื้อก็ลดลงครับ คนไปขอกู้เงินก็แทบจะไม่ได้ ที่สำคัญเนี่ยครับ รายเล็กๆนั้นเนี่ยนะครับ ถูกรายใหญ่ชิงส่วนแบ่งตลาดไปมากมาย ที่ดีก็มีดีเฉพาะรายใหญ่ อย่างนี้ไม่ใช่ภาพเป็นจริงนะครับ
เพราะใจเราพูดว่ามันไม่ดีมันก็ไม่รู้จะพูดไง มันเหมือนกับว่าเฮ้เราไปกดคนอื่นหรือเปล่าเฮ้ยไม่ดีนะว่าอย่าทำอ้วทำเองอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นจะพูดจริงๆก็คือว่าตลาดมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดไว้
อันนี้สะท้อนภาพความจริงที่ชัดเจนนะครับว่าเราเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ในตลาดก็ต้องพยายามมองภาพให้ดีไว้ก่อน เพื่อจะได้ส่งเสริมการขายสินค้านะครับ แต่ขณะนี้เนี่ยครับรายใหญ่ๆนั้นเนี่ยมีต้นทุนทางการเงินถูกมากเลยครับ ออกหุ้นกู้ต่างๆนะดอกเบี้ยก็อาจจะ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ขณะที่คนที่ต้องไปกู้เงินธนาคารมาทำโครงการ ดอกเบี้ยอาจจะ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าสู้กันไม่ได้นะรายเล็กไม่ได้รับการส่งเสริม รายใหญ่ได้ประโยชน์อย่างเดียวเลยครับ
ผมคิดว่าตลาดขณะนี้เนี่ยเราดูง่ายนิดเดียวนะครับ คือเงินฝากเนี่ยก็ยังล้นธนาคารอยู่นะครับ
การที่ธนาคาร มีเงินล้นและไม่ล้มนั้นเนี่ยครับไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ดีเสมอไปนะครับ ที่เขาเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะเขาไม่จำเป็นปล่อยกู้ครับเขาหารายได้ทางอื่นจากค่าธรรมเนียมได้มากมาย ขณะเดียวกัน ดอกเบี้ยเงินกู้ก็สูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก สี่ห้า เท่า อย่างนี้ไม่เป็นธรรมสำหรับประชาชนผู้ซื้อบ้านนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับภาวะตลาดที่ดีแต่อย่างใดเลยครับ
นะครับใส่เข้าไปเต็มที่เลยใส่กระจกเขียวใส่หลังคาฟอยล์ใส่ทุกอย่างเข้าไปหมดกลายเป็นราคาแพง แล้วก็เลยขายบ้านสบายสร้างเสร็จก่อนขายราคาแพงไปเลยเพราะราคาถูกเนี่ยลูกน้องมันทักบอกว่าคนมันไม่มีเงินทำไมไปขายคนไม่มีเงินทำไมไม่ขายคนมีเงินเออเรานึกขึ้นมาได้ว่าเรา reverse ตลาดดีกว่า
ท่านก็ว่าไปนะครับแต่ความจริงแล้วแลนก็เคยขายบ้านเดี่ยวราคาล้านเศษๆเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่เคยเสียเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามการที่เราผูกติดเฉพาะสินค้าราคาแพงในแง่หนึ่งก็ดีนะครับแต่แง่หนึ่งก็ทำให้เราติดกับดักตัวเองทำให้พฤกษาเรียลเอสเตทซึ่งทำทุกระดับราคา ทุกทำเลเนี่ยครับสามารถที่จะช่วงชิงความเป็นเบอร์หนึ่งไปได้นั่นเองครับ โดยสรุปนะครับผมเองก็เคารพคุณอนันต์ เช่นกันนะครับในฐานะที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจครับ แต่ว่าถ้าเราจะเป็นนักพัฒนาที่ดินเป็นนักลงทุน เราจะฟังแต่รายใหญ่ ไม่ได้นะครับเราต้องมีความเป็นอิสระและคิดเองจากข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ หาไม่แล้วเนี่ยนะครับรายใหญ่ท่านก็คงจะไม่ได้บอกอะไรที่เป็นจริงซะไปทั้งหมดเนี่ยนะครับเราต้องใช้วิจารณญาณให้ดีจึงจะสามารถประสบความสำเร็จในการเป็นนักลงทุนหรือนักพัฒนาที่ดินเองได้นะครับ สวัสดีครับ